นี่ หลวงปู่โต๊ะ นี่ผมไปล้างมาแล้ว เห็นไหมล้างคราบสกปรกเขาออกไป แล้วเพื่อนๆเห็นไหมว่า สูตรเนื้อเขาเนี่ย มัน มันสูตรเดียวกันกับวัดระฆังเลย เนี่ย มันสูตรเนื้อมันเนื้อเดียวกันกับวัดระฆังเลย เห็นไหม อ่าแล้วถ้าเพื่อนๆไปดูเล่นดูพิมพ์อ่ะ เพื่อนๆจะจำแนกได้หรือเปล่าเห็นไหม อ่า ฮะ เนี่ย พอผมไปหาประวัติดูประวัติบอกว่าหลวงปู่โต๊ะ สร้างพระ พิมพ์ก้างปลาเนี่ยฐานสามชั้นเนี่ยปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม แล้วมีหนึ่งในสิบสาม พิมพ์ของท่านน่ะ เนี่ยเป็น พิมพ์ที่แช่น้ำมนต์ใช่ไหม อ้าวถ้ามีการแช่น้ำมนต์ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เนี่ย โอ้โห พระชุดนี้ก็อายุร้อยปีแล้วเด็ร้อยสี่ปีแล้วเด็ ใช่ไหม อ้าวแล้วพระร้อยสี่ปีเนี่ย ทำไมมาอยู่ในบ้านของนิรันดร์คนพันเอ็กวะ ทำไมนิรันดร์ถึงสามารถจะมีพระแบบนี้ได้วะ เออ เฮ้ยพระของมึงนี่เก๋นี่วะนิรันดร์ เออนิรันดร์คนพันเอ็กนี่เล่นพระเก๋ เห็นไหมเนี่ย ดูก็รู้ว่า หน้าอย่างมึงเนี่ยไม่มีทางมีพระแท้หรอก เพราะว่าถ้าพระหลวงปู่โต๊ะแท้ๆเนี่ยมันต้องเป็นล้าน แล้วน้ำหน้าอย่างมึงจะมีพระเป็นล้านอยู่ในบ้านได้ยังไง เออ เห็นไหม เออ เฮ้ยสรุปแล้ว ดูหน้าคนเจ้าที่เป็นเจ้าของพระหรือว่าจะดูหน้าพระ ใช่ไหมว่าพระองค์นั้นเนี่ย แท้หรือว่า หน้าเจ้าของพระเนี่ย เออ เห็นไหม เออแล้วนี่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 เห็นนะ องค์นี้โคตรสวยเลย มีคนเขาถามผม ทำไม สมเด็จองค์นี้ถึงได้ดูไม่ใหม่ เออดูไม่ใหม่ดูใหม่ใหม่ดู อะไรใหม่เออ เห็นไหม แต่พอพอคุณส่องเนี่ยคุณจะเห็นนะว่า คุณดูด้วยตาเปล่าเฉยๆอ่ะ มันดูใหม่ แต่พอคุณเข้ากล้องคุณส่องเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเขาเก่านะเนี่ย ใช่ไหม นี่ นี่ก็สองสี่เก้าห้า แล้วเขาก็สงสัยอีกว่า เอ๊ะ ทำไมตาแผ่นดินข้างหลังเนี่ย มันถึงไม่ชัดน่ะ เออเพื่อนๆทำไมตาแผ่นดินที่เขาปั๊มด้านหลังน่ะมันถึงไม่ไม่ลึกไม่ชัด ใช่ไหม เออมันเป็นเพราะอะไรทำไมบางองค์ที่เราเห็นเนี่ยตาแผ่นดินด้านหลังมันลึกมันชัด ใช่ไหม ใครใครใครตอบได้ช่วยตอบทีนะครับ เออแล้วทำไมมันถึง ดูใหม่จังเลย เห็นไหม ทำไมมันถึงดูใหม่จังเลย แล้วมันจะแท้ไหมเนี่ย ดูใหม่ๆแบบนี้แล้วมันจะแท้ไหมเนี่ย เออ เห็นไหม ถ้าคุณเก็บพระสวย นะ อ่า คือพระแท้เหมือนกันน่ะแต่สภาพมันต่างกันความสวยมันต่างกันอย่างเงี้ย อ่า นะ ทำไมมันใหม่จังเลย แล้วแบบนี้เนี่ยมันจะ ใช่เก้าห้าหรือเปล่า เห็นไหม เออ สูตรเนื้อแบบนี้ ไม่ ไม่น่าจะถึงสองสี่เก้าห้า อ่า แล้ว ไม่น่าจะถึงก็แสดงว่าคุณไม่แน่ใจอ่ะสิ แต่ถ้าผมบอกว่านี่แหละ สองสี่เก้าห้า ใช่ไหม เออแต่มันดูใหม่นะอ้าว พอพระดูใหม่ ก็เพราะว่าเราไม่ได้เห็นไง คือที่ผมบอกไงว่าแค่ส่งรูปมาให้ดูเนี่ยมันไม่สามารถบอกความเป็นพระแท้หรือว่าความเก่าอะไรได้หรอกมันบอกได้แค่เหมือนหรือไม่เหมือน แต่ถ้าต้องการที่จะ ได้คำตอบว่า มันแท้หรือไม่เนี่ยใช่ไหม ก็ควรที่จะ ได้เห็นด้วยตัวเองนะครับดูรูปอย่างเดียวมันมันบอกไม่ได้ จริงๆ เห็นไหม เนี่ยอย่างที่อย่างที่ผมบอกอ่ะ ดูแบบนี้เนี่ย เราไม่รู้เลย ว่าเนื้อจริงๆเขามันมัน เห็นไหมเนื้อจริงๆเขาเป็นแบบนี้ มันมีการแห้งเปลี่ยนสภาพไปแล้วอะ นะ มันต้องส่องด้วยด้วยด้วยตาของเราอะ ที่เขาบอกว่า อะไรนะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นน่ะสิบตาเห็นไม่เท่ามือคำสิบมือคำไม่เท่ามือเราคำเองนะ เมื่อมือเราคำเองเราจะรู้ว่าเออ ใช่ไหม เห็นไหม เนื้อแบบนี้ จะเป็นของที่ไหน เห็นไหม เมื่อเมื่อเทียบกันกับเนี่ย เห็นไหม อ่าเราดูดิ อันไหนเก่ากว่ากัน ใช่ไหม สององค์เนี้ย ไหนเก่ากว่ากัน คือด้านหลังเนี่ยดูไม่ได้หรอกเพราะว่านี้เป็นแช่น้ำมนต์มา ตามประวัติบอกว่า องค์นี้สร้างในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม มีมวลสารของวัดระฆังวัดบางขุนพรหม บ๊บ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  อ่า แต่ ถ้าเรามองดูเนี่ยเราจะรู้ ว่าสูตรสูตรเนื้อเนี่ย เขาเป็นสูตรเนื้อวัดระฆังเลย นะครับ แล้วเพื่อนๆไปดูว่าพระสมเด็จพระของหลวงปู่โต๊ะ ที่หลังจากนั้นน่ะ สูตรการสร้างจะไม่เหมือนแบบนี้ นะครับจะไม่ใช่สูตรวัดระฆังละ อ่าจะมีสูตรการสร้างที่แตกต่างออกไป แล้วพระเนี่ย คือถ้าเรามองได้ดูได้ส่องบ่อยๆเราจะเข้าใจใช่ไหม